รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กับผมนายนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และในนามประธานกรรมการขับเคลื่อนพัฒนา พื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบพื้นที่สาธารณะ ปลอดเมืองแห่งใหม่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ชาวชุมพรในวันนี้ ตามที่จังหวัดชุมพรได้มอบหมายภารกิจให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร บริหารจัดการสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป และสิ่งปลูกสร้างในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ จังหวัดชุมพรให้มีความเหมาะสม กับสภาพพื้นที่และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้สามารถพัฒนาในมิติต่างๆเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างระบบไฟฟ้าระบบประปา ภายในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริของจังหวัดชุมพร ให้สามารถใช้ประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเป็นระเบียบและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ จัดให้มีการดูแลรักษาความสะอาดและความรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเพื่อขยายผลโครงการเพื่อก่อให้เกิดการเรียนรู้ตามพระราชประสงค์ของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเนื่องในวันปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มจิตอาสา กลุ่มจัดสวนหย่อมผู้แทนภาคส่วนต่างๆ และประชาชนของชาวจังหวัดชุมพรได้ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจปรับปรุงตกแต่งพื้นที่สาธารณะแห่งนี้ให้เป็นสวนสาธารณะที่มีถนนโดยรอบเพื่อให้ประชาชนเดินพักผ่อนออกกำลังกาย มีสวนสมุนไพรสวนกาแฟสวนพฤกษชาติมีต้นไม้ให้ร่มเงา มีฐานการเรียนรู้สำหรับใครที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็สามารถที่เข้าไปเรียนรู้ ซึ่งเรามีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด เก้า ฐานได้แก่ ฐานการเรียนรู้กาแฟโรบัสต้าฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลฐานการเรียนรู้พลังงานทดแทนฐานการเรียนรู้ครึ่งไร่คลายจนฐานการเรียนรู้ดินและปุ๋ยฐานการเรียนรู้ปาล์มน้ำมันแดงฐานการเรียนรู้สมุนไพรฐานการเรียนรู้คนมีน้ำยาและฐานการเรียนรู้ ผึ้ง ให้เป็นปอดเมืองแห่งใหม่เป็นของขวัญ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ชาวชุมพรต่อไป ขอเรียนว่าตลอดเวลาที่ได้จัดเตรียมการดำเนินการพิธีส่งมอบพื้นที่สาธารณะปอดแห่งใหม่เพื่อเป็นของขวัญ แก่ชาวชุมพร องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้รับการสนับสนุนความร่วมมือเป็นอย่างดีจากส่วนราชการต่างๆส่วนท้องถิ่นกลุ่มจิตอาสากลุ่มพลังสตรีกลุ่มพลังมวลชนกลุ่มจัดสวนหย่อม ผู้แทนภาคส่วนต่างๆ พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนชาวจังหวัดชุมพรจนการเตรียมการแล้วเสร็จบัดนี้ได้เวลาสมควรกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบประกาศเกียรติคุณให้กับบุคคลและกลุ่มองค์กรต่างๆที่ร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา กล่าวให้โอวาทและกล่าวต้อนรับ พื้นที่สาธารณะปลอดเมืองแห่งใหม่เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ชาวชุมพรตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มจิตอาสา กลุ่มพลังมวลชน ผู้แทนภาคส่วนต่างๆ สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรทุกท่านครับ ในเช้าวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส มาร่วมในพิธีรับมอบ พื้นที่สาธารณะปลอดเมืองแห่งใหม่ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับ พี่น้องชาวชุมพร นะครับ ในโอกาสแรกผมต้องขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ที่ได้รับมอบภารกิจจากจังหวัดชุมพรให้ดูแลบริหารจัดการสภาพแวดล้อมทั่วไป และสิ่งปลูกสร้างในโครงการ พัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร ให้มีความเหมาะสม ให้มีความสวยงาม นะครับ โดยได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้าง ระบบไฟฟ้าประปา ให้สามารถใช้ประโยชน์ ได้ปกติตลอดเวลา มีการดูแลรักษาความสะอาดและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ได้ครอบคลุมเพื่อประโยชน์และความปลอดภัยของพี่น้องชาวชุมพรและนักท่องเที่ยวทั่วไป เมื่อสักครู่ได้มีโอกาส คุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ก็ทราบว่า สิ่งที่พวกเราได้เห็น ในโครงการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เป็นแม่งานในการดำเนินการ ใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นะครับ แต่สิ่ง ที่ใช้มากกว่านั้นก็คือ พลังของพี่น้องชาวชุมพร นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มจิตอาสาต่างๆนะครับ ที่พวกเรา มีความมุ่งมั่น ที่จะสนอง พระคุณของพ่อ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ผม มาปฏิบัติราชการที่นี่ ประมาณ ยี่สิบสาม วัน นะครับ ทั้ง ยี่สิบสาม วัน ได้ยินมาโดยตลอด ชาวชุมพรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพ่อ นะครับ และวันนี้ผมก็เชื่อว่า ถ้าพ่อได้เห็น นะครับ และเชื่อว่าท่าน ทอดพระเนตรมาจากบนฟ้า นะครับ ท่านก็มีความปลาบปลื้มปิติ ในพระทัย นะครับ ผมขอชื่นชม พี่น้องชาวชุมพรที่มีส่วนร่วม และผมเชื่อว่าอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มาร่วมใน เช้าวันนี้ก็ต่างมีความรู้สึก เหมือนทุกท่านที่ยืนอยู่ณที่นี้นะครับ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร เป็นโครงการตามพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือพ่อของพวกเรา นะครับ พระราชทานเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเมืองชุมพร ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นวันที่พวกเรา ทั้งอยากจำและไม่อยากจำ นะครับ เพราะในวันนั้น มหันตภัย มาสู่พวกเรา แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้รับทราบ น้ำพระราชหฤทัยของพ่อ นะครับ ที่ทรงมีต่อพวกเรานะครับ โครงการนี้นะครับก็ บรรเทาความเดือดร้อนจากอุทกภัย ในการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ที่พวกเราได้ร่วมกันมาจนกระทั่งเห็นสวยงามในขณะนี้ใช้เวลาสิบเดือนนะครับ แต่ในขณะที่พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาให้ชาวชุมพร พระองค์ทรงเร่งนะครับ ทรงเร่งให้ทันภายในหนึ่งเดือน เพราะด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทรงเห็น ทรงทราบว่าจากซีต้าเดี๋ยวลินดาก็จะตามมานะครับ พระองค์ทรงเร่ง พวกเราหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ในขณะที่พวกเราหลับไหล ในช่วงนั้นแต่พระองค์ทรงงานเพื่อพวกเรานะครับ ในโครงการนี้นะครับ เรามีการนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ก็เพื่อให้เป็นไปตามแนวพระราชประสงค์ของพ่อนะครับ ผมในนามของพี่น้องชาวชุมพร ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในฐานะประธานขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับ และมีทีมงานที่เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ส่วนราชการทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มจิตอาสา กลุ่มจิตอาสาพัฒนาบ้านพ่อ กลุ่มพลังมวลชน กลุ่มจัดสวนหย่อมผู้แทนภาคส่วนต่างๆ สื่อมวลชน และพี่น้องชาวชุมพร ที่ได้ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ตกแต่งพื้นที่สาธารณะแห่งนี้ ให้เป็นสวนสาธารณะที่มีถนนโดยรอบ เพื่อให้ประชาชนได้พักผ่อนออกกำลังกาย มีสวนสมุนไพร สวนกาแฟ สวนพฤกษชาติ ต้นไม้มีร่มเงานะครับ มีฐานการเรียนรู้ทั้งเก้าฐาน เป็นปอดเมืองแห่งใหม่ เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับพี่น้องชาวชุมพร และผมเชื่อว่าปอดเมืองแห่งใหม่แห่งนี้จะมีความแข็งแรงยั่งยืนตลอดไปด้วยพลังของพวกเรานะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวชุมพร และร่วมกับทุกท่าน รับมอบพื้นที่สาธารณะปอดเมืองแห่งใหม่ บริเวณศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร และขอส่งมอบพื้นที่แห่งนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับพี่น้องชาวชุมพรต่อไปขอบคุณครับ